สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวมวยร้อยแปด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ตะวันฉาย พีเคแสนชัยเผย ฟาบริซิโอ อันดราเดไม่ใช่หมูคิกบ็อกซิ่งล่าสุดตะวันฉาย พีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เปิดเผยเคยเห็นฝีมือของฟาบริซิโอ อันดราเดแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาแล้วด้วยตาตัวเอง ฟาบริซิโอ อันดราเดแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวทเตรียมกระโดดข้ามสายหวังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกสองชนิดกีฬาปะทะกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเดียวกันโดยมีตำแหน่งแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างอยู่เป็นเดิมพันในศึก ONE Fight Night สิบหก ที่จะมีการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน โดยฟาบริซิโอ อันดราเดเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะสุดยอดนักกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสานหรือ เอ็ม เอ็ม เอ ผู้ไร้พ่าย โดยสามารถขึ้นไปนั่งบัลลังก์ของรุ่นได้สำเร็จจากการระเบิดฟอร์มไล่ถลุงเอาชนะ ที เค โอ จอลินิเคอร์ นักสู้เพื่อนร่วมชาติไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในศึก ONE Fight Night Seven เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่หากมองย้อนกลับไปก่อนที่ฟาบริซิโอ อันดราเดจะเข้ามาเซ็นสัญญากับ ONE ในปี หกสาม และโด่งดังในฐานะนักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ ผู้ไร้พ่ายนั้น นักสู้จอมซ่าจากบราซิลรายนี้เข้าสู่เส้นทางศิลปะการต่อสู้ด้วยการเริ่มฝึกมวยไทยเป็นอย่างแรกก่อนจะเดินสายตระเวนแข่งขันทั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยไปทั่วเอเชียและมีสถิติการขึ้นชกทั้งสองกติกาในระดับอาชีพมากถึง สี่สิบสาม ไฟต์ด้วยกัน โดยล่าสุดทางด้านของตะวันฉาย พีเคแสนชัยแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยได้เปิดเผยว่าตนเองเคยเห็นฝีไม้ลายมือในกติกาคิกบ็อกซิ่งของฟาบริซิโอ อันดราเดที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดามาแล้วด้วยตาตัวเองในรายการ วูหลินฟง หรือ ดับเบิลยู แอล เอฟ World Cup สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศจีนซึ่งทั้งสองต่างลงแข่งขันกันในรุ่นน้ำหนักเดียวกัน ผมเคยเห็นฟาบริซิโอชกคิกบ็อกซิ่งที่ประเทศจีนมาก่อนครับเขาชกในรุ่นเดียวกับผมและเท่าที่ผมดูมาผมคิดว่าเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งได้เก่งเลยนะครับเขามีพื้นฐานการยืนสู้ที่ดี และสไตล์การต่อสู้ของเขาเป็นมวยหมัดครับ ต่อยได้เร็วคมและออกได้ค่อนข้างหนักเลยครับ แม้ไฟต์นี้แฟนๆกีฬาการต่อสู้หลายคนจะมองว่าฟาบริซิโอ อันดราเดคงคุ้นเคยแต่การสู้ในเกมนอน และคงยากที่จะปราบแฮกเกอร์ตี้ที่ผ่านประสบการณ์มวยไทยมามากกว่า แต่ตะวันฉายพีเคแสนชัย ขอมองสวนกระแสโดยเชื่อว่าคู่นี้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะทางฝั่งของฟาบริซิโอ อันดราเดแม้จะเป็นรองเรื่องฝีมือ แต่มีดีที่ความหนักของอาวุธมาทดแทน ไฟต์นี้ผมคิดว่าแฮกเกอร์ตี้เอาชนะฟาบริซิโอไม่ได้ง่ายๆ อย่างที่ทุกคนคิดแน่นอน ถ้ามองเรื่องฝีมือ อาจเป็นทางฝั่งแฮกเกอร์ตี้ที่ดูเหนือกว่า แต่ถ้ามองของเรื่องความหนัก ผมมองว่าฟาบริซิโอไม่เป็นรองครับ ไฟต์นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าคู่นี้ยังไงก็ต้องมีนับครับ ต่อให้ชกนวมใหญ่ก็ตาม โดยบทสรุปสุดท้ายของการพบกันระหว่างฟาบริซิโอ อันดราเดและแฮกเกอร์ตี้จะออกมาแบบไหนนั้น ใครจะได้เข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างไปครองและจารึกชื่อตัวเอง ในฐานะแชมป์โลกสองประเภทกีฬาลงบนหน้าประวัติศาสตร์ของ ONE แฟนกีฬาการต่อสู้พันธุ์แท้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง งานนี้เตรียมเดือดแน่เคาะแล้วบัวขาวปาเกียว ได้วันชกเรียบร้อย ต่อยในประเทศไทย ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันมวยสากล หก ยกระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักมวยขวัญใจชาวไทย ปะทะแมนนีปาเกียว อดีตแชมป์โลก แปด รุ่น ซึ่งจะแข่งขันกันในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ โดยจะมีการยืนยันสถานที่แข่งขันกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม บีบางปะกงได้เปิดเผยว่า เคาะแล้วบัวขาวต่อยปาเกียว หลังสงกรานต์ปี หกเจ็ด Impact Arena ทางนี้กติกาการแข่งขันคุณวินิต เลิศรัตนชัย หัวเรือใหญ่จัดการแข่งขัน เดอะแมตช์ สาม เปิดเผยว่า กติกามวย เดอะแมตช์ ชก หก ยก ยกละ สาม นาที ทุกช่วงที่พักยกจะได้พักยกละ สอง นาที จากเดิม พักยกละ หนึ่ง นาที นอกจากนี้อาจจะมีซูเปอร์ของญี่ปุ่น จีนและยุโรป ที่เข้ามาเติมเต็มเป็นคู่มวยสำคัญ โดยจะมีคู่มวย ห้าถึงหก คู่ โดยแมนนี่ปาเกียวหรือเอ็มมานูเอล ดาปิรานปาเกียว เกิดและเติบโตในเมือง บูคิดนนประเทศฟิลิปปินส์ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนและมีปัญหา เพราะพ่อแม่ของปาเกียว แยกทางกันตั้งแต่ที่เขาอายุยังน้อย โดยปาเกียวได้รู้จักกีฬามวยสากลครั้งแรก ในขณะที่อายุได้ สิบสอง ปี กับการนั่งดูไฟระหว่างไมค์ไทสันชกกับเจมส์บัสเตอร์ ดักลาส ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมกับลุงของเขาก่อนที่หลังจากนั้น กีฬาชนิดนี้จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล ลุงของปาเกียวเริ่มฝึกหลานชายของเขาที่บ้าน และหลังจากที่ฝึกฝนเป็นเวลา หก เดือน ปาเกียวเริ่มชกมวยในสวนสาธารณะในเมืองเฮเนรัลซานโตส กระทั่งในที่สุดเขาก็เดินทางไปยังเมืองอื่นๆ เพื่อขึ้นชกกับคู่ต่อสู้มากหน้าหลายตา ตอนอายุ สิบห้า ปี ปาเกียวได้เคยพูดถึงช่วงแรกๆของการฝึกซ้อมและชกมวยอย่างจริงจังเอาไว้ว่า เส้นทางนั้นไม่ได้ง่าย ตอนผมเด็กผมกลายเป็นนักมวย เพราะผมต้องเอาตัวรอด ผมไม่มีใครให้พึ่งนอกจากตัวเอง ผมรู้ว่ามวยเป็นสิ่งที่ผมถนัดและผมฝึกฝนอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองและครอบครัวอยู่รอด หลังจากเริ่มจริงจังกับการเดินหน้าเข้าสู่วงการหมัดมวยอย่างเต็มที่ในที่สุดปาเกียวก็ได้เข็มขัดเส้นแรกในชีวิตหลังจากขึ้นสังเวียนมวยสากลอาชีพมา ยี่สิบ ครั้ง ด้วยการเอาชนะนักมวยบ้านเราอย่างโชคชัยโชควิวัฒน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พร้อมกับคว้าแชมป์ โอ พี บี เอฟ ฟลายเวท มาครอบครอง กระทั่งในปีต่อมาจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ในอาชีพของปาเกียวก็มาถึงเมื่อเขามีโอกาสดวลกับฉัตรชัย กระทิงแดงยิม เจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ฟลายเวท ในขณะนั้น และดูเหมือนว่าปาเกียวจะถูกโฉลกกับนักชกชาวไทยเป็นอย่างมาก เขาสามารถล้มฉัตรชัยกระทิงแดงยิม ไปแบบเหนือความคาดหมายด้วยหมัดซ้ายในยกที่ แปด จนฉัตรชัยกระทิงแดงยิมลุกไม่ขึ้น ส่งผลให้ปาเกียวคว้าแชมป์โลกสมัยแรกที่ประเทศไทยได้อย่างยิ่งใหญ่ จนพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆ จนก้าวขึ้นมาเป็นนักชกผู้ยิ่งใหญ่ คว้าแชมป์โลกมาครองได้ถึง แปด รุ่น และถูกยกย่องให้เป็นตำนานของชาวเมืองฟิลิปปินส์ เปิดโปรแกรมตะวันฉาย วี เอส ซุปเปอร์บอนใน One Fight Night สิบเจ็ด ศึกมวยคู่ Dream Fight ที่เลื่อนมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมระหว่างซ้ายดาราตะวันฉาย พีเคแสนชัย แชมป์โลกวันมวยไทย กับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ผู้ท้าชิง ซึ่งเตรียมจะตะบันหน้ากันเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ถูกวางคิวให้ขึ้นประชันฝีมือ เป็นคู่เอกในศึก One Fight Night สิบหก เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แต่สุดท้าย ฝ่ายซุปเปอร์บอนต้องขอถอนตัวกระทันหันเนื่องจากกล้ามเนื้อน่อง ฉีกขณะฝึกซ้อมจนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล พักนานกันถึง สี่ สัปดาห์ ล่าสุดอาการเจ็บของซุปเปอร์บอนหายดีแล้ว และเตรียมกลับมาชกกับตะวันฉาย โดยมีการกำหนดชกในวันที่ เก้า ธันวาคม สำหรับกติกาการชกจะกลับมาชกในกติกามวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท ที่ตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ถนัดและได้แชมป์โลกในกติกานี้ด้วย ขณะที่ฝ่ายซุปเปอร์บอน อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกัน หลังจากหายบาดเจ็บแล้ว ก็กลับมาซ้อมเพื่อเตรียมตัวทันที โดยพกดีกรีผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ ranking ONE มวยไทยรุ่นนี้ มาวัดความแข็งแกร่งของตะวันฉาย งานนี้ซุปเปอร์บอนตั้งใจข้ามสายมาชิงเข็มขัดอีกเส้นเพื่อประดับบารมี หลังจากที่เสียตำแหน่งแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งให้กับชิงกิส อาลาซอฟ จอมแกร่งจากเบลารุส เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งศึกการชกระหว่างตะวันฉาย วี เอส ซุปเปอร์บอนในรายการ One Fight Night Seventeen ชกกันที่สนามมวย เวทีลุมพินี เวลา เจ็ดนาฬิกา เช้าวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม ซึ่งเวลาดังกล่าวจะมีการถ่ายทอดสดในช่วง prime time อเมริกาด้วย ซึ่งแฟนๆ สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามล่วงหน้าได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน เอฟ ซี ดอท คอม และ Instagram วัน แชมป์ ที เอช